แอดมินเด้อค่ะ มื้อนี้คืออันให้อ้ายเล่านั่นพามาหาอ้ายจุ๋มนะคะ แต่เพิ่นก็มีแนวทางมาฝากเฮานะคะ มีแนวทางมาฝากเฮาคือเก่านะคะ เพิ่นว่าเดี๋ยวหลังจากที่ไปหาอ้ายจุ๋มแล้ว เดี๋ยวสิมาเล่าแนวทางให้ฟังนะคะ ว่าเพิ่นฝันได้ตัวเลขโชคลาภได้มาจังไดนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ก็คือสิเป็นงวด 1 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เลขลอยมานะคะ ไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ความหมายเลขลอยมามันเป็นจังไดนะคะ
ครับ
งวดก่อนนี่งวดว่าหันได้435ครับ
อ๋อครับ
ครับ มันเข้ากับต้นดอกไม้เศรษฐีผมอยู่หน้าบ้านนะครับ
อันนี้เป็นความฝันเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ เป็นมาเขียนเป็นตัวเลยบ่ครับ
แดงจึ้งครึ่งนั่นแหละครับ
โอ้
เมื่อมันก็ว่าให้เตะปากว่าซั่นเขาเจ้าได้เสือผมบัดเลยสองงวดล่ะ
ครับ
ค่ะ ไม่นะคะมาทีหลังไหม
ครับ
อันว่าจังไดเกาะให้เตะปากเตะปากก่อนสิเตะปากนะมันเป็นจังไดเลขเข่าบ่ให้จังได
แม่นครับ
บอกให้ฟังหน่อยค่ะ
เลขเข้านะครับจังซั่นที่ผมมันเบ้าแต่เก่าเนาะ
งวดว่างหันบ่เข้า
แม่นครับหันบ่ออกเลขตัวนี้เตะปากผมจังซี่นะ
ผู้ใดเป็นคนเว้าค่ะ
บ่แม่นเพิ่นบ่ได้บอกผมหรอกแต่ว่าผมเว้าแหมเขาเจ้าจังได๋เขาเจ้าบ่เชื่อผมจังซี่นะ
อ๋อเว้าบอกคนแต่ว่ามีคนบ่มีคนเชื่อเจ้า
ครับ ครับมีแต่หน้าผมเสือบัดนี้หน้าอยู่ในบ้านเพิ่นก็ได้ซื้อเอาเขากับเลขเขาเจ้าพอดีบัด
อันได้เลขมาแต่ไสอ้าย
โอ้ตัวนี้มันลอยมาบ่ครับงวดนี้
เลขลอยมา
ครับแดงจึงคืน724ครับ
ครับ
ครับ มันเป็นเฮือนมามันออกมาหามันกับบ้านเลขที่ผมพอดีครับ53
ครับ
35แล้วที่นี้ว่า724ครับ
งวดที่แล้วเนี่ยเลขเข้า3553
ครับ
ได้สองตัวบ่คะงวดที่แล้ว
3ครับ435
4
ครับ435งวดว่าหัน
อ๋อได้สามตัวมันออก35
ครับหน้าผมไม่ได้ตัดซื้อ
อ๋อ อันงวดนี้เด้อค่ะ ได้ตัวใดค่ะ
724ครับ
724ได้มาจากไหนค่ะ ตัวเลขเป็นความฝันบอกข้างไผมาบอกให้จังได
มันลอยมากครับ ผมได้เสด็จ
ในฝันลอยมา ตัวเลขลอยมา
ครับพอดีแม่ผมได้โทรมาเรื่องเลขพอดี
ค่ะ
ผมได้บอกว่า724เด้อแม่เลยว่าโอ้เขาก็รับห้องน้องพอดีครับ ห้องน้องก็ไปฝันเอาอยู่บ้านตัดตนอยู่ไสพุ่ม
724
ครับ
ค่ะ
ภายในสามตัวนะครับ
โอ้ฝันเมื่อใดเนาะค่ะ
ฝันได้เมื่อก่อนนี่ครับ
บ่แม่นวันพระบ่
ครับ ถึงว่ามือมันพระ
วันพระได้คันว่าเมื่อก่อนหั่นเนาะ
แม่นครับวันพระครับ
โอ้วันพระ
ครับ ผมก็บอกคนนี่ครับ
724
ครับแล้ว
อ้ายได้บอกไผแล้วบอกค่ะคือสาวก็บอกแอดมินนี่
ผมบอกแต่อ่านแม่ผมครับ
โอ้คนอื่นยังบ่ฮู้หลายอันบ่
ครับบ่ฮู้ครับ
724อ้ายเคยฝันแบบนี้มีโชคลาภมาบ่อยอยู่บ่ค่ะ
แม่นครับ เว้าถึงครับเนาะอันงวดกอนนี่ถือ175ครับผมบอกว่าเตะปากผมเลยว่าสั่นเขาเจ้าว่าสิแห่ผมตัว
โอ้ยให้เสื้อบอกครับ
อันเจ้า
ผมมีผู้ใดเสื้อได้หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งกับเมาเหลาบัดนี้
ครับ
เสื้อหลานกูก็น่าว่าสั่น
มันเลยซื้อมันเลยถือ
ถือ
ค่ะ
นำ
ครับถือ50 บาท
ค่ะ โอ
ก็น้องสาวผมถืออีก200บ่ไปใส่เงิน400
้ ค่ะ
ครับ
เอ๊ะจะได้คือมั่นใจคักแท้
มั่นใจอยู่ด้วยครับ
เลขได้มาจังใดคือมั่นใจคักแน่ คือบอกเขาเจ้าอัน
โอ้ร้อยมาครับงวดนี้ ร้อยมาเห็นมันแดงๆเลยเด้อครับ
ค่ะ
724ครับ
ค่ะ
ครับ ได้บอกตาแม่กับซุ่มน้องครับ
แสดงว่าอ้ายเป็นคนอันฝันแม่นบ่
ก็บ่แม่นหรอกครับ
ฮะ
มันโดนมันจังว่าบอกไหมครับ
บ่ได้ฝันบ่อยมันบ่
แม่นครับว่ามันที่แรกนั่นก็175กับผีไต่พอดีมาครับ
ค่ะ
ไต่หงสองศพนั่น
ค่ะ
ก็บอก175ก็ถือแล้วครับแต่ที่สองมาว่าหันก็ได้ฝัน
อันบอก 175นะผู้ใดมาบอก
อันอ้ายอยู่นี่ครับอันที่มันตายดังสีกนี่
โอ้คนที่ตายบอก
ครับมันใส่เกือบบุด้เขามาผมละเอื้อนว่ามันหน้าซุ่มนี่ผมบอกความจริงเนาะครับเนาะผมไม่ได้หักข้อหรอก
โอ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าซุ่มหน้าตุ้มไปตัดอันใช้เบ็ด
ค่ะ
ทุกเที่ยงที่มักไปเล่นน้ำเนาะมันละคำหรอกประมาณ
โอ้ อันผู้ตายนั่น
ครับ1 ทุ่มกับซุ่มผู้ซวยให้บันแจง
อ๋อ ค่ะ
เรียกว่า อย่าปากว่าสั้นผมคิดผมลูกโอ้ยอันก็เรียกว่าอย่าปากก็แปลว่าสั้นผมก็เรียกผมบ่รู้จักคนลืมคนปานไหนดอก
อ่ะ ค่ะ
เรียกว่าเอาแม่หำ175ว่าสั้น
ค่ะ
อย่าบอกคนหลายเด้อว่าสั้น มื่อนี้ผมก็ถือเมาเหล้าพอดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วปากร่วงไปยังไงหน้านั่นก็ได้หูจักบ่เนี่ย
ค่ะ
175อีหลีบ่หำว่าสั้น เพิ่นก็ได้ถือครับ นี่ล่ะ
อืม
งวดที่สองว่าหันสองอันสามอันที่3 5นั่นผมฝันนี่
435กับฝันอีก
ครับ
ฝันว่าจังไดก็ค่ะ
ฝันบานพอดีกล้วยผมก็ครบพอดี
กล้วยหยังค่ะ ปีกล้วยอยู่หน้าบ่
ว่ากล้วยอันครบดีพอดีครับ
ค่ะ
กำลังขึ้นพอดี
ค่ะ
มันก็ได้มาเห็น435อีก
เห็นในต้นกล้วยบ่ครับ
เห็ นอยู่หม่องไหนอัน
ครับเห็นอยู่ฝาอันนี้มันนี่ผมไปตัด ปากมันออกนี่ไหมใบอันนี้มันออกไหมอยู่อันนี้มันจะออกอันมากไหมครับ
อ๋อ
บุโอ้ยเขาเอิ้นหยังเกาะ
ตัด ตัดไอ
ปีบ่
ตัดใบมันที่หักลงมาบ่
ปีกล้วย
แม่นครับมันอยู่หันเดี๋ยวเห็นอัน435ผมก็เลยไปโทรไปบอก
อยู่ในต้นกล้วยเลยบ่
ครับเนี่ยผมก็ได้
อันนี้บ่ได้ฝันแล้วเนาะนี่
ไปเห็นอยู่นี่ครับฝันขึ้นมาเลยไปเบิ้งไหมครับฝันเห็น
อ๋อ ฝันแล้ว
ครับ
ก็เลยไปเบิ่งในต้นกล้วยอีก
ครับก็ได้เห็น
ก็เห็นตัวนี้อีก
ก็ได้เห็นมันก็ได้ถือข้างหน้า
อ๋อ
แม่ผมบอกว่าเสื้อบัดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
บอกแม่นำบ่ค่ะ
แม่นก็เลยหน้าก็ได้เสื้อผมบัดเนี่ยเสื้อผมสองงวดแล้วมันถึงสองงวดแล้วหน้าผมมีแต่สินเสื้อบัดเนี่ย
คุณแม่เราว่าจังไดเราคือผู้เชื่อค่ะ
ครับ
บอกแม่นำบ่ค่ะ
แม่นก็เลยหน้าก็ได้เสื้อผมบัดเนี่ยเสื้อผมสองงวดแล้วมันถึงสองงวดแล้วหน้าผมมีแต่สิน
คุณแม่เราว่าจังไดเราคือผู้เชื่อ
แต่ที่นี่งวดนี้เรียกงวดมาหามันเสื้ออยู่งวดแรกครับ175เสื้อ
ค่ะ
ยันบ่อันบ่แม่นจังซี่นะ งวดมาเนี่ยว่าโอ้บักหำมึงแม่นอีกตัวนี้ว่าซั่นบอกความจริงนี่แหละครับ
ติดกันเลยแมันบ่
แม่นครับหน้าผมก็เลยว่าโอ้กูเสื้อหลานกูแล้วว่าซั่น
ค่ะ
คุณว่าเจ้าเสื้อเบิดแบบที่นี่งวดที่สามนี่แหละครับแต่ว่าให้งวดสุดท้ายนี่แหละครับ
อันนี้งวดที่ 3
ไม่ว่าบ่แม่นถึงตายครับแม่น ให้724ครับ
724
ครับผมคิดลูก724ครับผมฝันได้ตลอดเลยนี่เลี้ยงกันมานี่สามมือ
คนเสียชีวิตมาบอกป่ะครับตัวนี้
ตัวนี้มันลอยมากครับแดงจึ้งครึ่งเลยแม่นครับ
ครับ โอ้ลอยมาเลยเนี่ย ครับ
ปูก็บ่ได้บอก ครับ
เลขลอยมาเพิ่นว่าเพิ่นก็ยังว่าเลขลอยมา
ครับเลขร้อยมาก มันเลยเข่าหัวเขาเรียกว่า
ค่ะ
724 724ว่าท่าน นี่แหละครับ
อัน เลขลอยมานี่อ้ายเห็นเป็นสีหยัง
สีแดงๆครับ
เป็นสีแดงลอยมาสามตัวเลยบ่
ครับก็พระ
นี่พระพร้อม
ครับพระอ่านสุดเหลืองๆ ผมอ่านเพิ่นก็ได้ว่าเห็นว่า724ครับในหูผมสองหู
เนี่ยครู่บ่ได้เว้าได้เนาะเห็นเลขซื่อๆบ่
แมนครับเห็น
แต่ว่าหูของได้ยินพร้อมเห็น
ครับนี่ในถุงยามเพิ่นนี่
อ๋อบ่
ครับอยู่อ่านทั้งหน้าเพิ่นนี่ผมก็เลยนี่ผมก็บอกความฝันนี่แหละ นี่แหละ
ค่ะเพิ่งมาเว้าให้แอดมินฟังนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
โอ้กับถือว่าถ้าแม่นวันออกตัวนี้นี่สิเป็นงวดที่สามแม่นบ่ค่ะฝันต่องวดแม่นบ่นี่
ครับแมนแมนครับนี่ของวันที่สาม
โอ้ บัดนี้อ้ายมีความรู้สึกว่าเลขงวดนี้มันเป็นตะเขาบ่ค่ะ
ผมว่าใกล้อยู่หรอกครับ อาจจะว่าเข่าปันไดอยู่ใกล้อยู่
เขาหรือบ่เขาก็คือยังบ่มั่นใจ
ครับใกล้อยู่
อัน
เที่ยงธรรมใจเนี่ยบักลา
บ่กล้าเว้าแม่นบ่
แมนครับมันก็
ย่าน
ยันว่ามันบ่ถือจังสินะแมนครับ
เข้าใจเราอยู่เราจะไปฟันธงเรากับผู้ใดจะไปฟันธงคักเพราะว่าบ่ได้หมุนเองเนาะค่ะเนาะ
แมน แมนครับ มันต้องอันอยู่ในสามโตนี่นะครับ เขากลับกันเอาจังสินะ
แต่ว่าในใจก็มั่นใจอยู่แม่นบ่
แมนมั่นใจ ผมก็จะซื้อเองผมเหมือนกันอยู่นี่
ค่ะ
ครับ ผมไม่ได้เคยซื้อเลขด่วนนะแม่
โอ
ผมฝันมานี่
้ ค่ะ
ผู้ใดมากกับจัดนะครับเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดคัดกับพานเนาะครับ
ครับครับ
มันนี่อันบ้านเลขที่อ้ายเท่าไหร่ค่ะ
53ครับ
53
ครับ อยู่ได้2 ปีละ
อยู่หม่องที่แอดมินยางมานะบอกค่ะ
แมนครับ อยู่ได้2 ปีแล้วครับ
อ๋อ ค่ะเป็นแต่อยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ มากกับคนตายโหง
แล้ววันนี้อ้ายอายุเท่าไหร่ค่ะ
35ครับ
เอาตรงกันก็อันอายุกับบ้านเลขที่คือกันเลยติ
ครับ ผมก็บอกถึงเนาะเมื่อคืนยายกับฝันว่าผมใส่แว่นตาไปหาเพิ่น
คุณยายฝันอีก
แม่นฝันหา
ฝันเห็นเจ้าอีก
ครับ ผมมาโทรมาหาผมเมื่อเช้านี่ แม่ผมว่าบ่แม่นซื้ออายุหลานบ่ยายว่าซั่น
ค่ะ
เดี๋ยวมันออกตัวเก่าว่าซั่น
นี่
นี่แหละครับ บอกนี่แหละครับนี่แหละผมก็บอกอายุผมซ้ำนี่แหละ
3553
นี่แหละครับ
35ออกไปแล้ว
ครับ
มันจะออกอีกบ่ กับบ่แน่เนาะ
ก็บ่แน่ครับ แล้วแต่ทุกป่าจะซื้อเอา
เอาบัดนี้ถามคนฝันเนี่ยถ้าแม่นว่าให้เจ้าของเอาซื้อเลขนี่เจ้าของซื้อตัวใด
ผมมักนี่บ่
ค่ะเทิงมักแล้วก็เทิงสิจัดนี่ล่ะ
โอ้ผมมักนี่427ครับ
427ตามที่ลอยมา
ครับ
ค่ะ
ถ้า427นั่นแต่ว่าสองตัวนะผมมักแต่24 ครับนี่แหละครับ
อ๋อ 24นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เอาอันนี้ก็เป็นความฝันของอ้ายยังค่ะ
ตั้มครับ
ไอ้ตั้มนะคะท่านผู้ชม ซึ่งแอดมินกะ
กับเด็กครูไอ้ 27 นะ
ขออาศัยเพิ่นให้เพิ่นพามาหาไอ้ตุ้มเนาะค่ะเนาะ
น้าตุ้ม
น้าตุ้ม
ครับ
หาไอ้ตุ้มนะคะ เพราะว่าเพิ่นพาย่างมาจากพุ่นมาพี้จักกิโลก็
2 กิโลเนี่ยครับ
โอ้ หมู่ข่อยเอาเขียวว่าโลหนึ่งเนาะ ข่อยเลยย่าง
กว่านี่แหละ
ค่ะ
กิโลนี่แหละ
ครับ ประมาณโลแหละครับ ประมาณโล 1,000 เมตรนี่ละ
ค่ะ กะบ่ได้ย่างโดนแล้วนะ มันก็ไกลอยู่หวะ เอาอ้ายขอบคุณหลายๆ จังได๋ขออนุญาตเอาคลิปลงให้แฟนคลับแฟนช่อง
นำกันเด้อ
เบิ่งเนาะค่ะเนาะ คันจังได๋เทื่อเขาเจ้าโชคดีมีโชคลาภกะจังทักทายมาเนาะอ้ายเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ กะสำหรับคลิปนี้นะคะ กะเป็นตัวเลขของไอ้ตั้มนะคะ ที่เพิ่นมีน้ำใจนะคะ เพิ่นพาแอดมินมาหาไอ้ตุ้มนะคะ กะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะท่านผู้ชม คิดว่าความฝันของเพิ่นอาจจะเข้าในงวดนี้ก็อาจจะเป็นได้ ตัวเลขงามอยู่เด้ท่านผู้ชม 427 นะคะ